คนวัดวาติกันนะนางเล็กมาก
ค่ะถ้าไม่ใช่บาสก็จะไอ้นี่นิดนึงก็ค่ะ See you <laughs> โอ้โห
ใช่ครับมาฮือมาได้เลยค่ะทุกคน
ไม่เคยเห็นโบสถ์ไหนที่แบบเตะตาแล้วแบบ <gasps> ทำไมมันสวยจังใหญ่จังอะไรอย่าง
ใช่อะไรขนาดนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
Flumserberg
Flumserberg ค่ะ Flumserberg ก็คือลานสกีที่ใกล้บ้านน้องแมวนะคะ
Flumserberg ค่ะ ใช่ค่ะใกล้ที่สุดแล้วค่ะคนซูริกเล่นที่นี่หมดเลย Flumserberg
แต่เสียดายหิมะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราก็จะแบบได้แค่บางลานเนาะ
นะ อืมใช่ค่ะ
ไม่ดีเลยค่ะลานปีนี้
ปีนี้คือแบบแม่บอกว่าทางนู้นทางบาเลก็เป็นใช่ไหมคะเนาะหิมะน้อยเนาะปีนี้เนาะ
ไม่ไปขับใจ ทั่วทั้งสวิตทั่วทุกที่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เพราะว่าหิมะเขาไม่ตก มันก็ได้หิมะจากไอตัวเครื่องทำหิมะ มันก็จะแข็งๆไม่ค่อยฟูไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่
ใช่มันจะไม่ปุยนุ่นเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ดูสิคะดำๆเต็มไปหมดเลย
ใช่ อันนี้เราก็สกีเสร็จแล้วนะคะ แต่ว่าอาดี้เนี่ยยังอยากลองเส้นยาวอยู่ เพราะว่าอาดี้ยังสกีไม่อิ่ม แล้วก็ นี่
สวัสดีค่ะ
เอมมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อัญญาดา
กระต่ายกระต่ายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อัญญาดาก็นี่เป็นครั้งแรกที่เราอ่ะ ได้สกีกันนานเนาะ
เนอะ มาเล่นด้วยกันใช่ไหมคะ
ปกติอัญญาดาเขาจะไปสกีกับโรงเรียน2
อัญญาดามาเล่นกับลูก
ปีละ ไม่เคยไม่ได้ไปสกีกับเขาเลย แล้ววันนี้แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่ได้มาสกีกัน
อัญญาดาเล่นเก่ง
ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะทุกคน เพราะว่ามันลานมันอันตรายมากอะถ้าเอา กล้องขึ้นมาก็อาจจะ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เพราะว่าคนเยอะมากๆ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ แล้วคนแบบคนเยอะ
มัน
คนสกีกันแบบเยอะมากอันตรายค่ะ ก็ต้อง concentrate
อันตรายมาก
ไม่สามารถที่จะเอากล้องออกมาถ่ายได้
ดูพี่เอ็มมา อันตรายมากดูพี่เอ็มมาแกล้งนะคะล้ม
พี่มากล้มแก้มไอ้นี่ไปโดนกับ
มีคนแต่อย่างนี้
ตัดหน้า มีคนตัด
ตัดหน้าเลย
อืม
หน้า
ก็หนู หลงก็โดนอย่างนี้
โดนกับไอ้นี่ใช่ไหมคะ
โดน
หมวกใช่ไหมคะ
โดน ไม่หนูอยู่แบบนี้ก็หนูชนบุ้มแบบนี้
โดน อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ล้มก็เลยโดน
แว่นตาเหรอคะ
ใช่เพราะหนูโดน
ขอบกับ แว่นค่ะ
หนูกำลังใส่หมวกก็หนูปิดแบบนี้ก็มันโดน
ต้อง
อืม
ไม่ยอมหยุดค่ะ มีคนไม่ยอมหยุดค่ะ จะไปเล่น
มีคนอยากจะเล่นต่อเนี่ยเหรอคะ
อีกจะเล่นอีกจะเล่นอีกใครใครยกมือขึ้นค่ะ
ล้มไปกี่รอบคะ
<laughs> อัญญาดาล้มกี่รอบคะจำได้ไหมอัญญาล้ม
ล้มไปกี่รอบคะ
30 รอบ
สาม
พี่มาบอกน้องล้ม 30 รอบ
ไม่เยอะเนาะ เยอะไหม แต่อันสุดท้ายเมื่อกี้อัญญาดาไม่ล้มเลยนะ อันสุดท้ายเมื่อกี้ไม่ล้มเลยแม้แต่ครั้งเดียว
แต่ blue line มันเขาน่าจะเละแล้วล่ะลานน่าจะเละแล้วแหละ
ใช่ค่ะลานน่าจะเละแล้วค่ะ
คนเยอะมากกว่านี้ค่ะ
ภูเขาหัว ล้าน
Je le télésiège.
แต่เรายมแล้วว่าเราเหนื่อยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเราก็จะ3 โมงแล้วนะคะ
Miaou, miaou, miaou.
มาตั้งแต่
อืม
Miaou, miaou, miaou,
เรามาตั้งแต่ลานเปิด8 โมงอะค่ะใช่
8 โมงใช่ค่ะ
miaou.
อันนี้จะ 3 โมงแล้วก็ถือว่ายาวนานมากแล้วเราก็ไม่เคย
Miaou, miaou, miaou.
Tu fais ça?
มานานขนาดนี้มาก่อน
Miaou.
เหมือนกัน
จริงเหรอคะ
Il va être seul sur le télésiège.
ใช่ปกติคือ 11
4
Miaou,
โมง
ชั่วโมง
miaou,
เที่ยงใช่
Et puis alors?
miaou.
เต็มแม็กแล้ว
อืม ค่ะ
Miaou, miaou,
อันนี้มันก็จะแบบว่ามีเด็กด้วยอะไรด้วยแล้วก็
miaou, miaou. Miaou, miaou.
ใช่
มีความ
Ah.
นู่นน่ะตรงนู้นน่ะตรงนู้นที่เรามาเมื่อกี้ไงแม่
เออระเหยลอยชาย เนี่ยค่ะ
สูงอยู่นะมองไปอย่างนี้สูงอยู่นะ แม่เนาะ
Il est allé tout seul sur le télésiège.
ค่ะฝั่งนู้นจะเป็นอะไรนะคะน้องแมว
Miaou, miaou. Ah non, il y a
ออสเตรียแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะถ้าข้ามภูเขานี้ไปค่ะ
Miaou, miaou,
คือ
Arrête.
ออสเตรียนะคะประเทศออสเตรีย
miaou. Le
แล
ใช่
soleil
้ว
ลิกเทนสไตน์ออสเตรียอยู่
ลิกเซน
Il fait beau,
ใกล้ๆกัน
สไตน์
il fait chaud, c'est le moment.
นั่นน่ะทุกคนดูสิ
Miel poste, miam miam, trop bon, trop trop bon.
คนแบบโอ้โหเหมือนมดเลย อ่ะ
C'est mon câlin du matin.
ยิ่งคนเยอะยิ่งอันตรายนะคะสกีอ่ะมัน
Miel poste, miam, trop
ไม่ค่อยมีพื้นที่ในการโค้ง
อ้าวตรงนี้ทำไมไม่มีหลุมเนาะตรงเนี้ย
ตรงไหนคะตรงนี้เหรอคะ
เนี่ยเออทำไมตรงนี้ไม่มีหลุมทำไมตรงนี้เป็นหลุมดินอยู่เลย
อาจจะ แบบองศาได้
On est déjà arrivé.
อืม
เพราะหลุมเนี่ยเริ่มจากตรงนี้ไปแล้วค่ะเริ่มโค้ง
อืม We are no pumping
Hmm.
here is still good. เนี่ยจริงๆแล้วไอ้เขากระโดงเรือข้างหน้ามันคือทะเลสาบวาเลนค่ะสวยมาก
Ah là là.
จะยาวไปอย่างนี้จะถึงเมืองวาเลนสตัดค่ะแต่ว่าเนี่ยเนาะเหมือนแม่บอกเลยนะความกดอากาศต่ำ
ความกดอากาศต่ำ
ใช่ไหมคะ ใช่
Ouais,
มันก็ทำให้เมฆ
Non.
อยู่ระดับที่เราไม่สามารถมองเห็น
อืม
ทะเลสาบ ได้
mais ouais, elle veut plus.
จริงๆแล้วสวย มากเลยนะคะ
Mais ouais, elle veut plus, elle a dit.
ทะเลสาบซูริกก็ไม่เห็น
อันนี้คือทะเลหมอกค่ะทุกคนดูมองไม่เห็นเลยอะข้างล่างคือมองไม่เห็นเลย
สวยมากค่ะ
แม่มาเวทำอีกทีไหมคะ
น้ำเหนื่อยจังเลย
นางจะบิ้ว แม่แมวไปเล่นสกีอีกรอบค่ะ
มีอะไรอยากให้แม่แมวไปเล่นด้วยเหรอ
มาม่าขาล้ามาก
อัญญาต้องหอมแก้มแม่แมว10 ทีก่อน
หุยหุย
อัญญาเหนื่อยไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกเนาะ
ไม่หนูอยาก
อุ้ย เดี๋ยวเราถามป้าอาดี้ค่ะเดี๋ยวเราถามอาดี้
เราป๊าป๊าอดีก่อนหนึ่งครั้งโอเคไหมหนึ่งครั้งพอเลยโอเค
ใช่
โอเคค่ะ
อัญญาไปคนเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไปกับแม่แมวสองคนได้ไหมคะ ไปกับป้าป้าดี้สองคนได้ไหมโอเคไปกับป้าดี้
อ๋อเขาแค่ต้องการใครสักคนแบบว่าไปด้วยเอ็มมาไม่
ไปกับพี่เอม่าล่ะ มาไม่ไป
พี่เอ็มมาไม่ save น้อง
Tu veux plus, toi?
น้องไม่กล้าไปด้วยค่ะ save น้องไม่ได้
พี่เอม่าชนน้องกี่ครั้งครับวันนี้
T'as la flemme.
หนึ่งเองเหรอแม่แมวว่าสองนะ
T'as la flemme, Emma?
Mais non, mais c'est juste. En fait, tu sais,
Papa, il a fait une.
ไอตัวครอบหมวก เนี่ยหมา
quand t'avais mal à la jambe.
ครอบหมวกเนี่ยซื้อมาให้พี่เอ็มมาแต่พี่เอ็มมาก็โตแล้วเขาไม่อยากใส่แล้วค่ะ
Oui, mais ça n'empêche pas d'aller faire.
อืม
พ่อก็เลยเอาไปใส่
พ่อก็เลยไปใส่ที่ไหนคะแม่น่ารักนะ
ใช่
Non.
ที่ตอนนั้นซื้อที่น่าจะเป็นมาร์ตินี่มั้งคะมันจะมีงานเอ็กซ์โปค่ะ
กระต่าย อืม อืม
เกี่ยวกับพวก
Ouais.
เกี่ยวกับสกีอ๋อ
สกีชุดเอาไปโละอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้ถูกนะคะน้องแมว
คิดว่าน่าจะแพงเหมือนกัน
D'accord.
เหมือนเขา up ราคาขึ้นมาแล้วก็แกล้งลดราคา 50% 70%แต่เอาจริงๆเราไปซื้อเดกากลองถูกกว่าเยอะเลยค่ะ
เอ็กซ์โปร แกล้งลด
Quoi?
แบบชุดสกี1,000ลดแล้ว50%หรือ500อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะโอ้
ประมาณนั้น
my god แพงมาก
เดกากลองเรา300เราได้แบบดีมากเลยเขาไปทำ
300เราได้เกือบทั้งชุด
Comment tu dis Décathlon en chinois?
น้องเขาไปทำอะไรคะนะ
อันนั้นน่าจะเดินค่ะแบบคนที่อาจจะไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ hiking พวกนี้เหรอคะ
hiking หน้าหิมะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ hiking มันทำได้ทั้งหน้าหนาวหน้าร้อนเนาะ
Comment on dit déshabille-toi en chinois?
ค่ะ เสียดายเนาะทะเลหมอกแบบว่า
Takatokite.
ใช่ค่ะปีนี้เสียดายมาก
บดบังหมดเลย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาแก้มือเดี๋ยวพาแม่มา แก้มือ
Tu peux redire?
นี่ค่ะ เลยเขาด้านนี้เลยเขาอันนี้ไปเป็น
Comment tu dis déshabille-toi
ออสเตรียค่ะ
en chinois?
อ๋อ
Je sais pas.
ใช่
ฝั่งนี้เป็นออสเตรียแล้ว
Takatokite.
ตรงนี้ใช่เลยเขาลงนี้ไป
ฝั่งทางนี้ อุ้ย
เป็นออสเตรีย
ค่ะ
Takatokite.
ลิกเทนสไตน์ถ้าขับไปประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเป็นประเทศลิกเทนสไตน์แล้วค่ะประเทศที่เล็กที่สุด
Et comment on dit bonjour en chinois?
เล็กที่สุดในโลกนะคะ
ใน ใช่ค่ะถ้าไม่นับนครวาติกันนะนาง
Ça, c'est en japonais, non?
ค่ะ
เล็กมาก
ค่ะ
Non, c'est konnichiwa.
Cornichon.
Konnichiwa. Konnichiwa.
Oui, mais elle a dit cornichon.
ลิกเทนสไตน์
Cornichon? Ah.
ต้นคริสต์มาสเล็กๆสวยมาก
Papa, pourquoi konnichiwa? Méchant konnichi.
ไซโยนาระ
Papa, pourquoi méchant konnichiwa? Cornichiwa.
คน
Cornichon, ah.
Ah oui, konnichiwa.
ด้านนู้นจะมีไหมคะมีอ๋อตรงนู้นนะมี
Et comment on dit déshabille-toi en japonais?
สกีอยู่ ตรง เนินตรงนี้ค่ะจะมีหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งมีอยู่แค่
Je me réveille.
อีกฝั่งเหรอคะ
ประมาณ ใช่ค่ะ
Je me réveille.
เป็นของเด็ก เลยอันนั้นคือเป็น แค่
อ๋อ
Je vois mon futur homme dans ma future vie.
ฟ้าแล้ว ก็จะมีแค่สาม เส้นแค่สามเส้นหนึ่งสอง
เอาไว้ฝึกสกี
T'as vu mon sac de Winx?
เอาไว้ฝึก
Oh, t'as vu le monde qu'il y
เอาไว้ให้
Il est beau mon sac de
a, Agnada?
เด็กๆฝึก
Winx.
Non, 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 moi je veux pas skier. Oh non, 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 non.
อะไร คะ อู้ดูคนสิ
Toi, t'aimes les cornichons? Moi, j'aime pas les cornichons.
Oh non, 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 non.
คนแบบว่า
Toi, t'aimes les cornichons?
โน่นดูสิคะ ทุกคน
Moi, j'aime pas les cornichons. Toi, t'aimes les cornichons?
คนเยอะเวอร์
Non, mange pas le doigt.
Le vrai?
Je dors.
จะได้อยากให้ป๊าป๊าไปเล่นด้วยเหรอใช่ไหมคะ
On n'est pas arrivé.
Preuve. On va le faire deux chignons.
Arrête.
J'ai fait un chignon aussi.
อดีมาแล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ อันจะ
ป้าดีมาพอดี
เปิดขนาดนี้คนมา
อันจะไปเอาสกีค่ะเดี๋ยวจะไปสกีกับอดีต่อนะคะ แม่ป้าแม่แมวพี่มาไม่ไหวแล้ว ดูคนสิคะ คนแบบเยอะมากยิ่งช่วงบ่ายนี้แบบว่า ไอ้เขาขายชีสเหรอคะ
สู้ค่ะ จะไม่เหนื่อยเหรอคะ ไม่ fatigué เหรอคะ
ไม่เหนื่อยค่ะ ตาลอยแล้วนะลูก
แต่อัญญาดาอย่างนี้แล้วนะ
อัญญาดาแบบว่าจะหลับแล้ว
อัญญาดาหลับในหิมะไม่ได้นะ อัญญาดาจะไปหลับในหิมะเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ่ะเสร็จยัง เสร็จยังคะ สู้อยู่คนเดียว
สู้อยู่คนเดียว
เอารูดซิปดีๆก่อนรูดซิปเสื้อดีๆก่อนค่ะ
เดี๋ยวค่ะ เอาเสื้อก่อนนะคะ สู้ตายจริงๆ คุ้มที่สุดแล้วตัวของคนนี้
คุ้มตัวมาก
อัญญาดาแม่แมวว่าไม่มีเด็กคนไหนเล่นตั้งแต่8 โมงจนถึง4 โมงนะลูกนะ อัญญาดาสู้ตายใช่ไหมคะ เลิศมากค่ะ
เดี๋ยวเราป๊าป๊าอดีแป๊บหนึ่งค่ะ
อันนี้ไปฉี่กับพี่เอมาแป๊บนึงค่ะ เออเขาทำชีสขายตัวแม่ อ๋อเขาเอาการ์ดมาคืน พอเราเอาการ์ดคืนแล้วก็หยิบชีสได้ ถ้าเกิดเราไม่เอาเงิน แต่ถ้าเราจะเอาเงินเราก็ไม่เอาเงินคืน
ห้าฟังไงล่ะคะ อ่าฮะ
ป้าไปกับน้องไหมคะ ป้าไปกับน้องไหมคะหนึ่งรอบ บอกว่าที่ด้วย บ๊ายบาย ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะยอมแพ้นะ
นางจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ค่ะ
แพ้นะไม่ยอมแพ้
ถ้าไม่ใช่บาสก็จะไอ้นี่นิดนึง
บาส
จะเหนื่อยง่าย
จะเสี่ยง อ๋อหนูเจ็บตรงนี้ใช่ไหม บาสสนุกกว่า บาส
อัญญาดาชอบสกีเหรอคะ
อ๋ออันนี้เราเล่นคนเดียว
อ๋อ ชอบสกี
แล้วก็ มัน
พร้อมยังคะ พร้อม ยัง
This bag you I keep it, okay? Or you want to bring it with you?
I go like this. You can only bring down the stuff.
Without this?
Without this, I have to lift it up.
Ah, okay.
No.
<laughs> ป้าพาดีรับช่วงต่อ
Go ค่ะ
Let's go ค่ะ
Go ค่ะ
See you ไม่ยอม
You like it, no?
ไม่ยอมจอด
Mother daughter.
ไม่ยอมพัก ไม่ยอมหยุด ไม่ยอมกลับบ้าน จะไปให้ได้ ทุกคนไม่ไหวแล้ว
เหลือนางคนเดียวค่ะ
Cool.
ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่จะมาดักตรงนี้นะ จะรอถ่ายอัญญาดาตอนสกีลงมา ลาน blue เส้น blue เนี่ยนางชิลมากนางสกีได้แล้ว แต่ตรงเส้นแดงอ่ะยังจะมีจุดบางจุดที่จะต้องช่วยนะคะ เพราะมันจะต้อง control อันนี้จะต้อง save ช่วย save อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันชันอ่ะอัญญาดาเขายังกลัวอยู่ วันนี้ลงเส้นแดง เส้นข้างบนคืออัญญาดาตัวสั่นมาก เพราะว่ามันชันแล้วมัน deep ด้วยมันแบบว่าเป็นน้ำแข็งด้วย อัญญาก็บอกว่าหนูกลัวเพราะมันก็เลยต้องเอาสายออกมาแบบช่วยดึง แต่พอลงเส้นนั้นได้นะก็สกีเส้น blue ได้สบายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมารออัญญาดาตรงนี้กันนะคะ คนก็เริ่มทยอยกลับแล้วค่ะ เพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยลานเขาจะไม่ค่อยดีละ มันไม่ค่อยเรียบแล้วค่ะ แล้วคนเยอะด้วย นั่นแหละ What?
Elle va bien.
Where here no? ไอ้เลลาบายเลลาบา มาแล้วมาแล้วค่ะ อันนี้อันนี้อันนี้
Hey!
โอ้โห C'est bon?
J'ai pas tombé.
เอวา
Hey.
อันนี้บอกไม่ล้มเลยเก่งมาก เย
Maintenant, on part, Agnada, c'est tout.
้
T'as assez fait, d'accord?
Let's go. Yeah. โอเค อันนี้มาอันนี้เราแข่งสกีไปนู่นเลยกำลังซ้อม <laughs> กำลังซ้อมเป่า โอ้โห นี่ รอบนี้ยอมกลับบ้านแล้วนะ คะอิ่มแล้ว
Agnada, tu peux enlever les pieds. Parce que tu vas marcher là-bas. Hop, avance encore un peu.
มาเร็ว ถอดก็ได้ค่ะ
Et là, tu enlèves.
มันไม่มีสกีเอ้ย
Parce qu'après, c'est plus drôle.
มันไม่มี snow แล้วเนี่ย
J'enlève et moi, je l'écosse.
เดี๋ยวสกีมันพังลูก
Eh ben, bravo, Agnada.
ไม่ล้มเลยเหรอ โอ้โห เก่งมาก กลับบ้านได้ยังคะ กลับบ้านได้ยัง ไม่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปสกีที่บ้านเราก็ได้ค่ะ อันนี้มันหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเขาจะปิดแล้วเนี่ย เขาจะปิดแล้วลูก โอเค
Est-ce que tu as déjà ramassé
หูอื้อ หูเริ่มอื้อแล้วค่ะ
Ramasser des nuages? Mais comment tu veux ramasser des nuages?
Par contre, on peut les conserver dans une boîte.
เอ็มว่าเราจะ ลงสู่ที่ไหนคะ ข้างบนคือสวรรค์ข้างล่างคือ
Ramasser des nuages.
On peut les conserver dans une boîte ou pas?
นรก
ล่างคือสวรรค์ นะคะ
C'est de l'air.
โอ้นี่เราอยู่ใต้ทะเลหมอกแล้วนะทุกคนกำลังจะ
Conserver du nuage. T'arrives à l'attraper le nuage?
มองไม่เห็นแล้ว
Bah, des bons moments.
ข้างล่างหนาวกว่าข้างบนนะข้าง ล่างแบบว่า
Est-ce que tu arrives à le choper avec les mains?
มีน้ำแข็งน้ำแข็งเกาะต้นไม้แต่ข้างบนแบบว่าไม่มี
Alors?
เนาะข้างบนเนี่ยไม่มีน้ำแข็งเกาะอย่างนี้เลย
Là, on est allongé. Dans un sac, oui.
นะคะ
ดูหมู่บ้านเลยนะคะเป็นหมู่บ้านที่อยู่ใน
อึมครึม หมู่บ้านที่อยู่ในความอึมครึมแบบว่าสุดฤทธิ์
Dans un sac en plastique.
Et voilà.
ทุกอย่างโดนสตาร์ท เลย
Il fait beau, hein?
Wow.
<laughs>
Ah oui, il fait plus beau qu'en bas.
Mhm.
Welcome to the
Même en bas, il y a du brouillard.
hell.
วันนี้เป็นวันของแม่ๆและลูกสาวนะคะ อาดีกับพ่อมัดเนี่ยอยู่บ้านไม่มา เราก็ข้ามฟากมา ชมบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของบ้านน้องแมวนะคะ บ้านน้องแมวเนี่ยอยู่ วาเดนสฟิลด์ และฝั่งนี้ก็คืออีกฟากหนึ่งเรานั่งเรือมาค่ะ ซื้อตั๋วนั่งเรือแล้วก็ข้ามฟากมานะคะ ฝั่งนี้ไม่เคยมาค่ะ มันจะมีโบสถ์วิหารเก่าๆเยอะมากเลย นี่เราก็กำลังจะขึ้นบันไดไป ให้มาเป็น ไกด์นำเที่ยวนะคะวันนี้ ตอนนี้ตัดภาพมาที่โบสถ์อะไรนะคะน้องแมว
ชื่อโบสถ์ชื่ออะไรนะคะเอมม่า
น้องแมวโบสถ์ชื่ออะไรคะ
ซีเดน ไอซีเดนไหม
โบสถ์ไอซิเดนใช่ไหมคะ
โบสถ์ไอซีเดนค่ะใช่ค่ะ
เป็นโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดและสวยที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์แล้ว
ใช่ค่ะเขาพูดเขาเล่ากันมาว่าอย่างนั้นนะคะเดี๋ยวเข้าไปข้างในค่ะว่าเป็นยังไงคือความใหญ่อะแม่ว่ามันใหญ่ไหมคะ
ค่ะ มากๆค่ะ
มันใหญ่เนาะมันใช้คำว่ามหึมาได้เลยอะค่ะทุกคน
ไม่เคยเห็นโบสถ์ไหนที่แบบเตะตาแล้วแบบ <gasps> ทำไมมันสวยจังใหญ่จังอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่อะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่อันนี้สวยจริงๆไปค่ะเราไปดูข้างในกัน
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ แต่ว่าอากาศนี่แอบแบบว่าหนาว ควันออกปากค่ะทุกคนค่ะ มีแสง-3 -3ค่ะทุกคน My God ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากและสวยมาก ประติมากรรมข้างในคือแบบ ว้าว อะไรนะคะ มีไฟด้วย ออกไม่ได้ใช่ไหมคะ สวยมาก ข้างในก็จะต้องเงียบๆนะทุกคน ทุกคริสต์มาสนะคะ ก็จะเป็นเทียนบ้านเราก็ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็เหมือนกับว่าเทียนเข้าพรรษาค่ะ แต่ละรัฐเนี่ยก็จะส่งเทียนมาประจำอยู่ที่นี่นะคะ เดี๋ยวกำลังหาเทียนของรัฐวาเล มีหรือเปล่า เนี่ยค่ะ
ดูความวิจิตรบรรจง ของรูปปูนปั้นต่าง
แล้วแม้ว่าต้องมีทองจริงไหม
ๆไม่ว่าในอดีตมีค่ะมีแน่ๆแต่ปัจจุบันนี้คือทองในอดีตมันก็อาจจะไม่บริสุทธิ์เท่าทองปัจจุบันเนาะ
เนาะ ค่ะ
ใช่แต่น้องคิดว่า มีเหมือนบ้านเราที่หล่อพระเป็นทองเนาะที่นี่ก็ต้องมีค่ะ
นี่คือ เหมือนจะเป็น หีบอะไรคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นเหมือนกับศาสนาอาจารย์ไหมเป็นอาจารย์ท่านต่างๆที่แบบคล้ายๆบ้านเราก็คล้ายๆแบบว่า
เล็ก
ผู้นำทางศาสนาเนาะเวลาเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ย แต่นำมาคิดว่าน่าจะเป็น
ๆอัฐิอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
เกี่ยวกับ ใช่ประมาณนั้นนะคะ เพราะก็จะมีชื่อแต่ละคนอยู่
แล้วเป็นหินอ่อนทั้งแบบ ทั้งหมดอะ น่าจะหินอ่อนไหมคะ
ใช่ค่ะมีหินอ่อนหินอ่อน
โอ้โห
หินอ่อนหมดเลยแต่พวกที่เป็นหินอ่อนมันเป็นแกะสลักเป็นตัวคนเป็นนางฟ้าเนี่ยโอ้
ยากมากเลยนะ
คนเมื่อก่อนร่ำรวยขนาดไหน
วิจิตรบรรจงมาก
ค่าเงินเขาเนาะ มีความวิจิตรบรรจงนะคะหน้าต่างประตู
โบราณหมดเลยใช่ไหมคะไม่ได้แบบ
เขาเหมือนเขาเติมสีเรื่อยๆนะคะเขาเหมือน
ค่ะ
renovate เติมสีเรื่อยเพราะมันเป็นโบสถ์ที่ไม่โดนสงคราม มันก็จะแบบคงสภาพนี้แต่ว่าเขาก็จะมีการ บำรุงเนาะซ่อมบำรุงบูรณะเรื่อยๆเติมสี
บูรณะค่ะ
เติมสันอย่างเงี้ยทาสีใหม่กบ
สวยมาก
สีเมื่อก่อนมันเป็นสีธรรมชาตินะคะมันก็จะซีดไวแต่ว่า
ที่ ทุกวันมัน
ปัจจุบันนี้เขาน่าจะใช้สีอะไร
สมัยใหม่เนาะ
เคมีใช่เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ค่ะ
แล้วบางคนก็เชื่อในเรื่องของความรักเพราะว่าโบสถ์เขาจะออกเป็นสีแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นโกธิกเป็นสีชมพูสีส้มอะไรอย่างเงี้ยใช่เขาก็จะเชื่อในเรื่องของความรักแล้วก็มีคนมาขอพรเยอะนะ แล้วหลายคนที่เป็น
ได้กลับไป
เพื่อนน้องแมวก็ได้พรที่นี่จริง
อุ้ย
ตามมานะคะท่านผู้ชมโบสถ์ไอซีเไม่ไกล
โบสถ์ไอซีเดนนะคะไม่ไกลจากบ้านน้องแมวแล้วไม่ไกลจาก
ไม่ไกลจากซูริกเลยใช่
ซูริกเลย
ไม่ไกลไม่ไกล
ค่ะ ใดๆดอกไม้นี่เขาประดับเฉพาะ งานเทศกาลหรือว่าจะมีตลอดอะคะอ๋อ
มีตลอดค่ะแม่
แล้วเป็นดอกไม้จริงด้วยเนาะ
ต้น ใช่ตกไม้จริงทั้งหมดต้องต้นคริสต์มาสเท่านั้นค่ะที่จะมีแบบนี้แต่พวกประดับไฟ ประดับดอกไม้เนี่ยเขาประดับทั้งปีและอันเนี้ยเรายังเห็นเวอร์ชันที่เขายังไม่เปิดไฟนะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเวอร์ชันที่เปิดไฟจะทองอลามชมพูแบบ
ระยิบระยับค่ะ ตาแตก
สวยมากโอ้โห
คนดูความอลังการสิคะแบบงานวิจิตรบรรจง อยากให้มาเห็นด้วยตาเนื้อค่ะ จะได้แบบ จะได้สัมผัสความสวยงามไปด้วยกัน นี่แม่ยืนอยู่ตรงนี้คือแบบอ๋อ ตะลึงอะตะลึงเลยค่ะ สูง สวยมาก
แล้วแม่มาอยู่จุดนี้นะคะ จุดที่บนหัวเราเนี่ย เป็นโดมที่แสงอะส่องมาจากพระอาทิตย์ คือจะเหมือนมีคนเปิดไฟอยู่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แต่จริงๆแล้วคือเป็นโดมที่รับแสงจากพระอาทิตย์มันจะสุดน่าจะตรงนั้นแสงตรงนั้นมันจะสะท้อนมาถึงตรงนี้
คล้ายๆกับ ปราสาท ปราสาทพนมรุ้งที่แบบว่า
ใช่ที่แบบว่ามีไฟดวงไฟ
ทะลุประตูทะลุ
เลื่อนไปเป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะอ๋อ อันนี้ก็แบบถ้าพูดในภาษาทุกวันก็ฮวงจุ้ยในสมัยก่อนเนาะ
เออเนาะ
รับแสง
คนเมื่อก่อนเขาก็แบบ
สามารถสร้าง โบสถ์ให้มีแสงทะลุแล้วก็แบบ แสงสว่างคือ ตัวนำทาง My God.